I feel so alive. I got a fresh cut in the denims, all these sexy jeans in my section, and if a nigga wanna run up, boy get done up by the contestant. Damn, slide into your DMs in the PM.
ครับผมเลยก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักกันทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็เข้ามาอยู่ผม Harry Channel เหมือนเดิมนะคุณผู้ชมมาผมวันนี้ก็มาอยู่ในค่าย PG ผมวันนี้ขอมาลุย Fortune Tiger ผมพี่เสือทองนั่นเองนะต่อจากหนูคลิปเมื่อกี้เลยคุณผู้ชมก็เดี๋ยวต้องบอกไว้ก่อนเลยไม่แนะนำให้ทำตามรับชมความสนุกและความบันเทิงของท่านนะครับผมมาคุณผู้ชมวันนี้เสือจะมาดีหรือเปล่าคุณผู้ชม ต่อไปก็น่าจะเป็นวัว <laughs> เมื่อกี้ไปเล่นหนูมานะคุณผู้ชม Fortune Mouse วันนี้ขอมา Tiger หน่อยแล้วกันสไตล์ก็จะคล้ายๆกันเลยครับผมเกมนี้ ขอไม่พูดอะไรมากมายคุณผู้ชมปะลุยที่ bet 80แล้วกันคุณผู้ชม ลุยฮะ ไปขอเทอร์โบเลย ขอสุดซิ่งๆเลยคุณผู้ชม เทอร์โบครับผม พร้อม auto หมุน เป็นไงเป็นกันฮะ ก็สวัสดีคุณผู้ชมที่เข้ามาใหม่กันด้วยผมเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามผมไว้ด้วยเด้อ ไปฮะ ยังเงียบๆอยู่ ยังเงียบๆอยู่ มาพี่เสือ ขอสวยๆฮะ แจกซองมาแบบนี้ยังไงคุณผู้ชม เราจะถึงคูณ10หรือเปล่า ยังไงเอาเรียบร้อยครับผม โอ้ยมาช็อตนี้ก็หวานเจี๊ยบเลยครับผม อะไรครับเนี่ย เฮ้ยมาไวซะด้วย เฮ้ยแจกซองผมแบบนี้เลยเหรอแป๊บเดียว เฮ้ยนาทีเดียวมั้งเนี่ยคุณผู้ชมเฮ้ยพอได้เลยเนี่ย <laughs> อะไรจะไวขนาดนั้น อะไรจะไวขนาดนั้นวะเนี่ย โหเหลือจะเชื่อเป็นไปได้ครับผม ลุยกันต่อฮะ เดี๋ยวขอลุยอีกหน่อยแล้วกันคุณผู้ชม โอ้โหใจผมไม่อยากจะไปต่อแล้วนะ หวานเจี๊ยบแล้วนะ ไม่ต้องอะไรมากมายเลยคุณผู้ชมโอ้โหมาเร็วมาเร็วซะด้วยฮะ ก็ใครที่เข้าใหม่ก็อย่าลืมอ่านคำเตือนกันด้วยครับผมไม่แนะนำให้ทำตามเด้อเอามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับ มาฮะ โอ้โหอะไรครับนี้เฮ้ยแล้วมาไวแบบนี้เหลือจะเชื่อเป็นไปได้นะคุณผู้ชม เร็วเกินคาดฮะ <laughs> เร็วเกินคาดจริงๆ ไม่ไปต่อก็ได้แล้วเนี่ย แต่มันก็เร็วเกินไปแหละเนาะคุณผู้ชม ก็ขอหวดกันอีกสักหน่อยแล้วกัน เผื่อจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ฮะ เผื่อมีช็อตเซอร์ไพรส์ขึ้นมานี่ไงเอาแล้วไงเอาแล้วไงบอกแล้วไงจะเซอร์ไพรส์คุณผู้ชม บอกแล้วไง อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับผม อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับผมมาคุณผู้ชมโอ้โหอะไรครับเนี่ยเกือบไปแล้วไหมล่ะ โอ้ถ้าเต็มคาราเบลนี่ยังไงเนี่ยคุณผู้ชม โคตรสุดเลยนะผมบอกเลย โอ้โหถ้ามาช็อตนี้นะรู้เรื่อง ถ้ามาช็อตนี้รู้เรื่องเลยดิ ไปเดี๋ยวปั่นเซแป๊บคุณผู้ชม อ่ะ ก็ถือว่าโอเคแล้วเนาะคุณผู้ชม ไม่ต้องไปต่อแล้วกัน ก็ถือว่า ดวงเรามาครับผม ผมก็เป็นสไตล์นี้แหละคุณผู้ชมไม่อะไรมากมายผมอย่าไป ฝืนอย่าไปอะไรให้มันยืดเยื้อคุณผู้ชมถ้ามาแล้วก็คือ พอครับผมหักห้ามใจตัวเองเนาะคุณผู้ชมเอาเป็นว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามผมไว้ด้วยละกันแล้วเดี๋ยวมาลุ้นกันฮะว่าเกมหน้าจะเป็นเกมอะไรต่อไปผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย